บิดไปไหนเนี่ยโอ้
เป็นคนปักดีอ่ะ
เฮ้ย ก็ต้องเข้าปาก
สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาว Flex นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Flex FJ Story วันนี้ก็อยู่กับ FJ ว่านนะคะ บอกไว้เลยว่าช่วงนี้ Activity เยอะจัดคือคิวตัวเองเนี่ยแน่นมากแล้ว แต่วันนี้นัดคนที่คิวแน่นกว่าได้นั่นก็คือหนุ่มเกาหลี FJ แบมของเรานั่นเองนานๆทีจะได้เจอแบมนะคะว่านก็เลยคิดว่าวันนี้จะต้องจัดเต็มนิดนึงแบบว่าหน้าเราจะต้อง ไม่เมือกไปเจอแบมนะคะ วันนี้นะคะว่านใช้แป้ง Tell Me สูตร Sport Lightening เพราะว่าเราไม่ได้ออกแบบ outdoor เยอะอะไรเงี้ย ก็เอาแค่แบบปกปิดบางเบา พอให้หน้าดูใสๆ ให้ผิวดูเป็นธรรมชาติ เพราะว่าวันนี้เราจะไปเหมือนแบบว่าคาเฟ่สีสวยแบบให้มันเข้ากับลุคของแบมช่วงนี้นะคะแบบเป็นหนุ่มเกาหลีนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่แบบมีเขาเรียกว่าความกังวลของผิวที่ไม่เหมือนกับว่าแต่บางคนหน้ามันอยากได้แบบคุมมันก็ใช้ Tell Me สูตร Spot Oil Control หรือว่าบางคนออก outdoor บ่อยๆอย่างเงี้ยก็ใช้เป็นสูตร Sun Control ค่ะ มีอีกแบบนึงนะคะสำหรับคนที่หน้าแห้งแบบต้องการความชุ่มชื้นงานผิวๆนิดนึง ก็เลือกเป็นสูตร Nourishing ได้ค่ะมีวันแอบได้ยินทีมงานบอกมาว่าจะพาไปแต่งหน้าเค้กซึ่งแบบ หน้าเราก็จะซีดกว่าเค้กไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเราจะต้องมาเติมสีสันบนแก้มและปากกันหน่อย Tell Me Miracle Blush On อยากให้ดู Blush On นะคะ เขาทำมาเก๋มาก มีความ ombre นิดนึง คนที่ชอบสีส้มก็ใช้บริเวณนี้ คนที่ชอบสีชมพูใช้นี้ แต่ว่าเราเป็นคนเก๋ๆ ก็ผสมสีไปเลยสิคะ ต่อค่ะ ที่ลิปสติก แน่นอนค่ะว่าไม่ยอมที่จะ drop กว่าหน้าเค้กอยู่แล้ว เสร็จแล้วค่ะ ฉะนั้นว่านพร้อมที่จะไปเจอ FJ BAM แล้วค่ะ จะได้รู้ว่าหน้าเค้กกับหน้าดิฉันอันไหนจะเต็มกว่ากัน ตอนนี้ว่านก็มาอยู่ที่ร้านแล้วนะคะ แล้วก็ ขาดไม่ได้ค่ะ เราจะต้องเปิดตัวหนุ่มเกาหลีแห่งบ้าน Flex 104.5 ของเรา เชิญค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับเอาเหรอนี่อ้าวสวัสดีครับ
ทางนี้ เราไม่เคยได้ออกด้วยกันเลยวะ
นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกหลังจากที่วันนั้นผ่านมากว่า1,000 EP แล้วนะคะ
โอ้ยเป็นพัน EP เลยเหรอ
ใช่ก็คือไม่เคยได้เจอแบมเลยใช่ค่ะวันนี้มันก็เลยพาแบมมา
นั่นน่ะสิ
แล้วก็เผื่อแบบสาย cafe hopping เขาจะได้มาเก็บตามเพราะที่นี่คือฝันคาเฟ่เป็นคาเฟ่ที่จะปลุกจินตนาการ
โอ้โห อืม โอ้โหขนาดนั้น
ที่สุด
เพราะว่าจริงๆแล้วทีมงานเกริ่นมาเหมือนกันว่าวันนี้เราจะได้เจอกับประสบการณ์ที่แบบ extraordinary เลยนะ แล้วจะบอกว่าช่วงนี้มันเหมาะกับเราสองคนมากเพราะเราเป็นคนสนุก
ยังไง สนุกมาก
เอ้ยแน่นอนที่สุด แล้ว
ทำ มันเขาใหญ่จังวะ
ก็ต้องใหญ่หน่อย
เออใหญ่มาก
ธีมช่วงนี้คือ Wake the Fun Up คือก่อนหน้านี้เนี่ยร้านจะแบบว่าขาวๆม่านขาวๆแต่ช่วงนี้คือเพิ่มสีสันเพิ่มให้มันสนุกขึ้นหน่อยเขาก็มีการเพ้นท์ม่าน
อ่า อืม แล้วมีอีกหนึ่งมุมนะเอาไว้สำหรับคนที่แบบชอบถ่ายรูปอินสตาแกรมเกๆก็คือมีมุม
เอ๋อเออ
canvas
เออ
ที่เป็นแบบเขา paint เอาไว้เรียบร้อยเลยใครอยากถ่ายรูปก็คือไปถ่ายได้เลย
เนี่ย
ที่นี่ก็คือไม่ใช่แค่ดีแค่แบบนี้นะ
อืม
อาหารก็อร่อย
เออ drink ก็ดีเออแต่ดีครับ
กาแฟก็อร่อย โอเคเราพร้อมที่จะไปทำเค้กกันแล้วใช่ไหม
ไป เปิดประสบการณ์ extraordinary กันหน่อยดีกว่า
ไป
จะไปไหนแล้ว
เอาเหรอไม่ไปเหรอ
อ๋อทำตรงนี้ โอเคครับ อะไรเนี่ยโว้
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยตื่นเต้นมากมาทั้งเค้กมาทั้งน้ำนะคะเต็มไปหมดเลยอยากรู้ว่ามันมีความเป็นมาอะไรยังไงถึงได้มาเป็นอย่างนี้เราควรต้องถามเจ้าของร้านไหม
drink เออ นะ จัดเลยไหมอยู่ตรงนี้แล้วพี่ปุ๊ปปั๊บสวัสดีครับ
พี่ป๊าสวัสดีค่ะ เหยียบเหยียบแล้วให้พี่เขายืน
เอ้ย
เหยบไกลมาก
นะ
เหยบไกลกว่านั่งกิน
ให้พี่ขอยืนนะเริ่มที่อันไหนก่อนดี
เริ่มที่ตัวนี้เลย 2 ตัวนี้ อันนี้เป็นตัว
ค่ะ
signature ของเราเลย คอนเซ็ปต์คือ Canvas Cake ตัวนี้จะเป็นชื่อว่า
ค่ะ
Fun Signature Canvas Cake ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Ducking Chalk Canvas Cake อันนี้เป็นสีที่ไว้สำหรับวาดค่ะก็คือเป็นสีผสมอาหารผสมกับวิปครีม
ทานได้
ทานได้ปกติตัวเค้กนี้ก็คือ อันนี้จะเป็นรสมะนาวสับปะรดสตรอเบอรี่รสชาติมันจะออกเป็นเปรี้ยวหวาน
เหมาะกับความเปรี้ยวซ่าของคุณแบมมากนะคะ
บิดไปไหนเนี่ยโอ้
ทำได้ยังไง เวลาทานอันนี้สีเหลืองสีแดงอันนี้เป็น
<laughs> อืม
sea salt เป็นเกลือ
ค่ะ
โรยลงไปนิดหนึ่ง
อ๋อ
เน้นว่านิดเดียวพอนะ มันจะทำให้รสชาติมันกลมกล่อมมากยิ่ง
อ่า
อ๋
ขึ้น
ได้ความหวานความเค็มอะไรอย่าง
อ
ใช่
เงี้ยโอเค
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตก็คือสำหรับคนที่ไม่ชอบเปรี้ยวนะฮะ
อืม
ตัว
อืม
ใช่ใช่พอดีเลยนี่ล่ะ
นี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นเมนูใหม่ที่เพิ่งออกมานะฮะ Oh my goodness Fun Sculpture
ไม่ต้องเป็น Oh my God
เออ
มันก็จะเป็นรสของช็อกโกแลตกับเอสเปรสโซ่อะฮะ แล้วมันจะมีเป็นตัว
อ๋อเหรอ
sesame praline อยู่ข้างใน
เออ
อันนี้เราสามารถวาดรูปได้ เครื่องดื่มตัวนี้ก่อน
ครับ
ตัวนี้เป็นชื่อเมนูว่า Coffee
ครับ ว่าชื่อเมนูว่าอะไรนะ
เฮ้ย อย่ากดดัน
เฮ้ยง้าง
อย่ากดดัน
ให้พี่ว่านรอดูนะ
กดดันมากเลย
เมนูอะไร
Coffee or tea อ่ะ Honey Coffee or tea อ่ะ Honey ตัวนี้ชื่อ
ว่าอันนี้มี
อืม
ใช่
glitter
ชื่อเมนูว่า Shine Bright Like a Diamond
Shine bright like a diamond
นี่ มาเลยว่ะเลิศเลยงั้นเราละเลงเลยไหม
อะไรเลยไหม
เอาให้สวย
ละเลงเลยนั่งเลยเดี๋ยวผมดู
เอาไม่ใช่เราอะนะ
พิมพ์อ๋อเหรอขอบคุณพี่ปุ๊บปั๊บครับ
ได้ค่ะผมค่ะ
ขอบคุณพี่ประกอบมากค่ะ
มา
อุปกรณ์พร้อมละ
ผู้กัน
ยังไง
เฮ้ยชอบมากนะคาเฟ่แบบเนี้ย
เอาเลยมะ
ลุยเลยปะ
ลุยเลยปากินนะ
ใครเดี๋ยวก่อน <laughs> เขาให้วาดก่อนใครจะเป๊ะกว่ากันเดี๋ยวมาดู
อ่ะเริ่มผสมสีนะคะ
ผมมีไอเดียแล้วล่ะนะฮะธีมแบบว่าวาเลนไทน์เข้าแบบช่วงกุมภาก็ต้องแบบมีความรักมีความแบบมีหัวใจหน่อยนึกออกปะ
เขาก็ได้เรื่อยๆเนาะแบมอะ
<laughs> เกลียดศิลปะตั้งแต่ป.3
ขับเร็วมาก
คือหมายถึงแบบว่าไม่ใช่สิ่งที่เราถนัดอะนึกออกปะ
แต่สิ่งที่แบมทำแบบหมายถึงว่าการเป็นพิธีกรมันก็คือศิลปะนะเว้ย
หรอ
แบบศิลปะทางวาจาอย่างเงี้ยเป็นคนปักดีอ่ะ
เฮ้ย
นี่คือคำชม
เออนั่นคือคำชมหรือเปล่าวะ
ชมจริง
หมายถึงมีวาทศิลป์หรือเปล่า
แบมอันนั้นคือหัวใจ
ใช่เดี๋ยวกำลังมาแล้วคุณทำอะไรเนี่ยนี่อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทะเลเหรอเฮ้ยมันไม่ง่ายนะเนี่ยอยู่บนหน้าเค้กเนี่ย
มันต้องจุ่มสีเยอะ
อ๋อเหรอโอเค เฮียตาแม่งก็ยากด้วยแล้ว <laughs> เอาผมมาขายหน้าหรือเปล่า EP เนี้ยพูดเลย
แต่ดิฉันไม่มีขายหน้าแน่นอนค่ะ เพราะว่า
เออ
เราเข้า แบม
ว่าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแบมว่าแบมสวยกว่าแน่นอน
ไม่จริง
เอาอะไรมาพูดวะ แบมว่าแบมสวยกว่าแน่นอนอะไรเนี่ยดูของแบม
กล้า ฉันมั่นใจคือเอางี้นะถึงเค้กจะไม่สวยอ่ะไม่ดิเค้กก็ต้องสวยเว้ย
เค้กก็สวย
และหน้าก็สวยด้วย
ไอ้จ้าเดี๋ยวทำไมวันนี้ถึงมั่นใจขนาดนี้ฮะ
เพราะว่าวันนี้ใช้แป้งเทลมีสูตร Spot Lightening รอบนี้ก็คือมา cafe hopping ธรรมดาเลยอยากได้ความบางเบา
อ่าแต่
ได้ความธรรมชาติสบายผิวเสมือนแบบว่าตื่นจากบ้านมาแล้วก็สวยแบบนี้เลยแต่ว่าอ่ยู่ยาวทั้งวัน
ลุกดูธรรมชาติ นี อ๋อเหรออยู่ได้ยาวทั้งวันเลยเนาะ
ใช่แบมก็ต้องแต่งหน้าบ่อยๆถูกปะเราเป็น
<laughs>
ผู้หญิงอะ
ไม่ใช่เราเป็น MC เราอยู่หน้ากล้อง
เรา เป็น MC อยู่หน้ากล้องแต่พี่แบมผิวเป็นยังไงคะ
บางผิวผสมครับมันผสมแห้งอะไรเงี้ย
แต่ว่าคือผู้ชายมันไม่ต้องแบบต้องการการปกปิดมากอยู่แล้วแต่ว่าเอาจริงๆนะเขามีตั้งหลายสูตรคือแบมอยากได้สูตรไหนก็ไปเลือกเลยเขามี4สูตร
อื
แล้วก็ทุกสูตรในกันน้ำหมดเลยก็คือพูดง่ายๆกันเหงื่อแบบว่าสมมติวันไหนแบมเป็น
ม
MC อยู่ข้างนอก outdoor อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวที่จะแบบว่าแป้งจะเปลี่ยนสีนะคะ
เออ อืม อืมใช่
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทุกสูตรมี SPF 20 นะคะถ้าพี่แบมจะซื้อนะคะหรือว่าคุณผู้ชมสนใจสั่งซื้อก็ add ไลน์ไปที่ Line @telme นะคะหรือว่าไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอาง Tell Me ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
อืม เขาไม่มีที่ให้ล้างแปรงให้ผมทำยังไงฮะ
เมื่อกี้ทำอะไร
ก็ต้องเข้าปาก
แต่เข้าปากไปแล้วนะรวบรวบเลยนะเมื่อกี้เนี้ย
มันได้ใช่ไหม
กินได้
กินได้ใช่ไหม
ได้
กูกินแล้วหนึ่ง
TOA 4 Season
ไม่ทันแล้ว
เออโอ้โห
ก็คือเคลือบกระเพาะ
<coughs> ทำอะไรอยู่พี่ศิลปะโรยเกลือแต่มันต้องโรยแบบนิดเดียว คุณพี่ไม่เห็นจากมุมนั้นมันอยู่รอบข้างและสร้างมิติให้กับจานแต่ตัวเค้กเนี่ยยังมีความหวานและเค็มอย่างลงตัว นี่ฉันเริ่มยืนแล้วนะ
บอกแล้วว่าเนี่ยอันนี้คือปากดีจริง
<laughs>
ว่า present ของว่านก่อนละกันเพราะว่าดูของแบมอะนะต้องใช้เวลาแถนะ ก็คือเป็นท้องฟ้าและภูเขาค่ะ
อืม
เออ แค่นั้นแหละ เพราะว่ามันก็เห็นอยู่ไม่ต้องใช้นำมาทำอะไรมาก
คือแบมเริ่มจากดูมิติในด้านข้างก่อนนะครับว่ามันจะประกอบไปด้วยสีเหลือง มันก็ยังมีความเป็น
Masculine
masculine อยู่อ่ะถูกต้องเลยใช่
ยา ของจริง
เราไม่เป็นศิลปะเลยแหละ
ไม่แต่อันนี้ถือว่ามันน่ารักอยู่นะ
ยืนยัน ว่า
อันนี้ไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกจริงๆ
แน่นอนใกล้ๆช่วงแบบว่ากุมภาแบบนี้เนาะ
ใช่วันแห่งความรัก
ใช่นี่ทำเค้กผลงานเลิศขนาดนี้ก็เหมือนประมาณผลงานป.1 ป.2 อะไรอย่างเงี้ยนะอยากจะให้ใคร
เอ้ากล้าเนอะกล้าเนอะ
อยากจะให้ใคร
กูให้ตัวเองเนี่ยแหละกูรักตัวเอง กินเลยได้ปะ
<laughs> ให้ตัวเองใช่ไหม
ให้ตัวเอง
โอเค
ถือว่าเป็นรางวัลแด่การทำงานหนัก
อ่ะปรบมือ โอเค วันวาเลนไทน์แบบนี้นะฮะก็ต้องให้คนที่เรารักฮะ ให้ตัวเองเหรอแหม
ไม่เขาหมายถึงว่า
ให้ตัวเองไง ให้ตัวเองนี่ไง
ยังกล้าที่จะให้กูนะ
ใช่แล้วนี่อ่ะด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ออกกล้องได้หรอ
ด้านนี้
ออกกล้องด้วย 5,000รู้เปล่าเนี่ย
<laughs> ยังไงเธอมีเค้กวาเลนไทน์มาให้
ในนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลย เราต้องพิสูจน์แล้วแหละ มึงไม่มีหรอก อย่าคาดหวังกูว่าต้องมี เห็นหน้าเค้กแล้วมึงยังคาดหวังอยู่ สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาปลดปล่อยความฝันปลดปล่อยจินตนาการเหมือนว่านกับแบมในวันนี้นะคะก็อย่าลืมมาที่ฝันคาเฟ่ค่ะอยู่แถวๆตลาดน้อยเยาวราชนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าใน EP หน้า Flex FJ Story จะเป็นใครพาไปทำอะไรก็ติดตามกันให้ดีๆค่ะ
ใช่แล้วติดตามกันด้วยนะฮะกับ Flex FJ Story เราอัปโหลดคลิปแบบนี้ทุกวันพุธ 2 ทุ่มเป็นต้นไป ติดตามได้นะฮะในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ FlexConnect เลยนะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะฮะกับ YouTube ของเราไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ Exclusive Exclusive นะฮะจาก FlexConnect Flex1045 ครับ
บ๊ายบา
ไปแล้ว
ย